วันนี้ มาชมขนุนกันนะคะ เป็นขนุนในสวนที่ต้นหลังบ้านของป้าเอง ดู ที่นี่ลมแรงนะคะ อยู่ๆก็กลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานนี้ยังร้อนอยู่เลยอะแต่วันนี้กลับมาหนาวเฉย ต้นนี้ขนุนเพชรราชานะคะ สองลูกนี้ เปรียบเทียบกันได้เลยว่าลูกไหนอ่อนลูกไหนแก่เนาะ เนี่ยลูกนี้แก่กลมบ้องละ หนามแหลมก็จะตื้นขึ้น ใบเลี้ยงก็เหลือง ส่วนลูกนี้ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ หนามข้างบนยังเหี่ยวๆอยู่เลย แล้วก็ใบเลี้ยง ก็ยังเขียว อีกนานลูกเนี้ย ส่วนลูกนี้ใหญ่แล้วก็เต่งตึงมาก แต่ใบเลี้ยงของเขายังเขียวอยู่เลยนะคะ ลูกนี้แก่แล้ว หนามก็ตื้นขึ้น แต่ยังไม่ตัดเพราะว่าอะไร เราอยากให้เขาแก่ให้เต็มที่เลย เพราะว่าก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านเนาะ เอาไว้แก่จัดๆ พอแกะแล้วก็จะอร่อย บางคนก็อาจจะสงสัยว่า ทำไมไว้ขนุนเยอะจัง ทำไมไม่ตัดแต่งลูกออกบ้าง ก็ตัดทิ้งเยอะอยู่นะเนี่ย ตัดทิ้งไปหลายลูก แต่ที่ต้องไว้ลูกเยอะเพราะว่าไม่ต้องการให้เขา ยวงหนาจนเกินไป แล้วก็ยวงใหญ่ คนบ้าอะไรไม่ชอบกระดุนยวงหนายวงใหญ่ฐานลูกค้าของเราเป็นผู้มีรายได้น้อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นแรงงานต่างด้าว เขาก็จะมีกำลังซื้อน้อย เพราะว่าแรงงานต่างด้าวเขาก็ตั้งใจมาหาเงินกลับบ้าน เราจะขายได้ก็ไม่เกินถาดละ20 บาท เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เคยทำไปแล้ว เป็นกล่องกล่องละ40 บาท แต่ว่าผลตอบรับก็จะสู้ถาดละ20 บาทไม่ได้นะคะ เขามีเงิน100เขาก็จะได้ซื้อหลายๆอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นป้าก็เลยจะต้องเอาไว้ลูกให้เขาเยอะๆ อันนี้เป็นขนุนทองประเสริฐ ทองประเสริฐเนี่ยเนื้อเขาจะไม่หนาเหมือนเพชรดำรงกับเพชรราชานะคะ แต่ก็ยังไว้ลูกเยอะอีกเหมือนเดิม เนี่ยต้นนี้เราก็แต่งลูกเล็กๆออกไปเยอะมากแล้วนะ เนี่ยดู ทองประเสริฐนี่ลูกเขาดกมาก เนี่ยที่หล่นๆดำๆเนี่ย คือแต่งทิ้งทั้งนั้นเลย เนี่ยแต่งไปเยอะมาก อยู่บ้านเรา ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรขายนอกจากขนุน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเว้นลูกเขาไว้เยอะหน่อย อยู่ต้นนี้ ต้นนี้เพชรดำรง ที่เห็นต้นเขาโล่งๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีลูกนะคะ เขาติดลูกตั้งแต่เดือนสิงหากันยา เราก็เริ่มเก็บผลผลิตมาตั้งแต่ช่วงแต่ปลายปีที่แล้วเรื่อยๆมาจนถึงเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่นะคะ เก็บเขาหมดไปแล้วชุดแรก อันนี้คือที่เราเห็นเนี่ยมีอยู่6ลูกเนี่ยคือชุดที่2ต้นนี้ก็เพชรดำรงเหมือนกัน นี่ก็ชุดที่2ของต้น ชุดที่2นี่ก็มีหลายลูกเหมือนกันต้นนี้ ก็อีกประมาณสัก 2-3 เดือนนั่นแหละถึงจะแก่นะคะ ที่บ้านเรานี่ก็ไก่เยอะมากเลยนะคะ จะทำอะไรจะปลูกผักจะปลูกอะไรก็ คือต้องล้อมรั้วอย่างดี แต่บางทีก็เหนื่อยเหมือนกัน ปลูกอะไรไว้ก็มาจิกมา จิกหมด มาคุ้ยหมด ถ้าจะให้ต้องหาอะไรมาทำรั้วกั้นก็ ทำเองก็ทำไม่ไหวเนาะ แล้วก็ต้องไปหาอุปกรณ์อีกอะไรอีก ปล่อยเขา ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ เนี่ยคุยเขี่ยหากินดีจังเลย เราใส่ขี้ไก่เกรบไว้นะคะเนี่ย ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็ ใส่ไปกระสอบหนึ่ง ไก่ก็เขี่ยบ้างอะไรบ้างเนาะ ถามว่าใส่เคมีไหมก็ใส่นะคะ ใส่สูตรเสมอ16 16 16 16 เม็ดสีฟ้าๆน่ะ ก็แก้ปัญหาการเกิดสนิม ได้ระดับหนึ่ง ถ้าเราจะตั้งใจทำแบบให้สมบูรณ์แบบจริงๆก็เห็นเพื่อนๆบอกว่าให้ใส่เดือนละครั้ง แต่นี่ป้าไม่ได้ใส่เดือนละครั้งหรอกบางทีก็2 เดือน3 เดือนใส่ครั้งหนึ่ง ก็ดีกว่าไม่ได้ใส่เลยเนาะ ถ้าไม่ได้ใส่เลยเนี่ยสนิมแน่นอนนี่ขนาดใส่บ้างไม่ใส่บ้างก็ยังมีสนิมเลย สาเหตุที่ไม่อยากขายเป็นลูกแล้วตอนนี้ก็คือนี่แหละปัญหาคือสนิมนี่แหละ เราแกะเองอันไหนเป็นสนิมแล้วก็ทิ้งไป แค่นั้นจบ